กราบนมัสการคร
เจริญสุขเจัริญพรอยู่ดีมีแฮงเป็นไดนอนนี่เนาะคือมาหลายเถอะเนาะรายงานตัวเองเด้อ
บ ครับผม ครับ
หลายมากหน้าหลายตาโอ้เสียดายเนาะว่าหั่นเนาะ
ครับ
เสียดายผิดไปแต้มหนึง
เกือบแตกสามตัวนะพระอาจารย์เนาะ
คุณครูมาก็ผิดแต้มเดียวครับอาจารย์คือว่าจะให้ตรงเป๊ะคุณครูมา
เนาะ ว่างวดนี้ละสิให้ตรงเป๊ะเลยละงวดนี้
โอ้ยให้อาจารย์ให้72กับ73เนาะ
งวดนี้ละ แม่
972
มันเลย3ตัว972
แม่น972มันออก962เด้
อ๋อ
ทางไอ้มาเลเซียโทรมาบางหันหนึ่งเด้นั่นน่ะโอ้ยคันมันออก972ผมได้เป็นล้านอาจารย์ว่าซั่น <laughs> ได้เป็นล้านว่ากันเป็นล้านเด้อว่าซั่น
หลักแสนหลักร้อยหลักพันนี่หลักหมื่นนี่บ่ต้องบอกกันเลย
บ่ต้องเว้ากันเป็นล้านเลยกันออก972บางหัน นั่นล่ะ คือว่าล่ะของบ่มีห่างเนาะ
สุยแต้มเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์คันฮู้จังซี่คันฮู้ว่าสิออก962น่ะบอกโยม962แล้ว
อืม
<laughs> บ่ฮู้ซั่นแล้ว
บ่ บอก 972นะอาจารย์เนาะ
ผิดไปสักแต้มหนึ่งก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ครับ
FC คือสิบ่ว่าหรอกว่าเนาะ
สำหรับเลขวิ่งเลขขยันเลข
ผิด เลขวิ่งกับเขาให้วิ่งเก้าเด้
ครับบ่เคยพลาดสักเทื่อ
บ่พลาด
ครับ ไม่เคยพลาดสำหรับเลขวิ่ง
บ่พลาดดอกวิ่งเก้าวิ่ง972เนาะโอ้ยเนาะหาเอ้ยว่า
ครับ
ข้างล่างไปเน้นให้เขาเจ้า07ไปออก00อีกบัดนี้ โอ้ยแม่นเนาะออก00เนาะแต่ว่าให้ซื้อ70เด้ข้างล่างว่าหั่น มันออก00ก็ถือว่าใกล้เคียงเทิงล่างเทิงบนนั่นล่ะ
เปลี่ยนแล้วนะ ครับ
ถามเด้อบัดนี้สิถามหยังถามแม่บัดนี้
คุณครูแล้วครับให้คุณครูเพิ่นถามเอาตัวไปไหนก็ถามโลดแล้ว
ถามซั่นตัว FC เพิ่นก็สิได้มั่นใจ
ครับ
ค่ะปูมีนิมิตฝันไปค่ะปู
บ่ฝันดอกก็สิให
ปูอาจารย์ เพิ่นว่าไว้เอิ้นปู
้เลข คำนวณคือเก่านั่นล่ะ
เป็นเลขคำนวณเนาะค่ะ
จ้าให้เลขคำนวณคือเก่าให้สองหางเท่านั้นละคืองวดว่าหั่นละบ่ให้หลายคือเพิ่นดอก
ถือก็ถือผิดก็ผิดเนาะ
ลงทุนถือฝีมือมันจังบ่ เสียดายบ่ได้ลงทุนหลายนะให้
ครับ
สองหางเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
คืองวดว่าหั่นล่ะให้72 73มันไปออก62ให้72ออก62ก็ถือว่าผิดไปแต้มหนึ่งเนาะ
ครับ
สามตัวก็972มันออก962ก็ผิดหลักสิบแค่นั้นล่ะ
แต้มเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ
ผิดหลักสิบเนาะ
แต่เสียดายแต่ว่าคันผู้ใดที่กลับหัวเพราะว่าพระอาจารย์ก็ให้แค่972คันผู้ใดกลับหัว672นำแล้วก็ตัดก็อาจจะได้โชคอยู่เนาะค่ะ
เสียดาย จ้ะ
เพราะว่าตัวเลขของพระอาจารย์ให้น่ะ ให้สองตัวสองหางแล้วก็สามตัว หางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ
แม่
สำหรับแนวทางงวดวันที่1พฤศจิกายนนี่พระอาจารย์ก็สิให้แบบเก่าแม่นบ่ค่ะ
ให้คือเก่าให้สองให้สามหางชุดหนึ่งแล้วก็สองหางสองชุด
ชุด
สองคู่คือเก่าล่ะบ่ให้หลายดอก
นี่ขยันตัวหนึ่ง
เลขวิ่งอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
สายวิ่ง
ครับผมอ้าวเครื่องพิมพ์
อ้าว
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวให้คุณครูครับจด
คุณครูเขียน
คุณครูเขียน
งาม
ล่อง
หมอเพิ่นให้คุณครูเขียน
ให้คุณครูครับเขียน
เอา
งวดคุณครู มนตการมาแล้วเนาะมันออกเดี๋ยวเนาะ62 63เนาะบัดนี้มาออก62 63นี่ดิเอ้ย 6 62ออกก็ออกมนตการมา
น้ำ อ้าวบัดนี้ต้องเอาลายมือคุณครู
ต้องเอาลายมือคุณครูได้อบัดเทื่อนี้
เมื่อนั้นไปค่อย FC เพิ่นว่าโอ้เพิ่นเป็นทั้งคุณครูทั้งอันนี้เพิ่นว่าเป็นคุณครูอีหลี
ครับผมเอาสำหรับเลขขยันครับ อาจารย์
เตรียมฟังแล้วก็จดไปนั่งพี่น้อง
เลขขยัน ที่ให้ หกมันมากคือมาหลายตัวแท้หกเนี่ยหกมาอีกเดียว
ผมบ่ดีบ่ครับอาจารย์
เออข้างบนนะข้างบนแต่ว่าพระอาจารย์นี่สิให้เน้นล่างเด้2 27 28นี่สองหางข้างล่าง
ค่ะ แต่ว่าสำหรับสายขยันตัวใดก็ค่ะ ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยบ่ฟันไปที่สอง
สอง
สองมันก็มาหลายเด่นสองสามสี่สูตรกูอะสองอะ
ตามสูตรบ่ครับ
สามสี่สูตร
เอาวิ่งสองตัวเดียว
วิ่งสองเด้อข้างล่าง
ครับ วิ่งสองครับ
วิ่งสองแล้วก็27
จับคู่
จับคู่27
27
เออ 28
28
อัดไปที่28วงกลมเลย ตัวเน้น
อันนี้อัดไปที่28
อัดให้คักๆเลย28นี่
อัดเลยนะครับ
ตัวเน้นอัดไปเลย
ครับ
28ว่าได้เอาพูดเรียกผู้ใดว่าลงเด่นเอาตามสูตรเจ้าของอย่าง27 28
ครับ
คำนวณออกมาได้
เป็นเลขล่างนะ
ตกสองเนาะอาจารย์เนาะสามตัว
สามตัวเด้อ
ครับ
ครับอ้าวซาๆครับอาจารย์ตัวแรก
54สามตัว546
เด็กเลี้ยงเลย
เรียกหกมันได้หลายหก
ห้า
5 4 6 4
สี่
เอาเลขหลักแสนมาใส่น้ำ
ระวังนะคะ ระวัง 546 549ระวังนะคะ
เออนั่นละ
ในบางวันที่ผ่านมา
นั่นละนี่เด้อ546เด้อ ถ้ามันต้อนรับบุญกฐินนี่เด้อโยมว่าให้มันเข้าเด้ออาจารย์ว่านั่นนี่เด้อมาเฮ็ดบุญกฐิน ให้มันเข้างวดนี้ ให้มันเข้าสามตัวแตก <laughs> แต่บ่มีผู้ฮู้ดอกผู้ใดสิเดาแม่นนั่นดอก
วงกลม เด็กวิ่งให้
เด็กวิ่งวิ่งสองเด้อวิ่งสองให้ข้างล่างเลยเด้วิ่งสองอ่ะ
วิ่งสองให้ล่างอย่างเดียวเลยบ่ครับ
เอออัดไปเลยบ่ต้องวิ่งบนเด้อ
ครับ
โอ้
ก็มั่นใจว่านั่น
มั่นใจ โอ้มั่นใจครับตัวนี้
วิ่งสองล่าง
ครับ
อัดไปที่
เออข้างบนวิ่งหาไป เรียกว่าหลายดอก ว่าได้ลงทุนหลาย
ไม่เยอะตัว ใจเย็นนะครับเด้อครับตอนนี้คุณครูกำลังขัดอยู่
หกสิมาอีกดิข้างบนหกสิมา
หกวันนี้เปอร์เซ็นต์บ่ครับอาจารย์
บ่มันมาหลายสูตร
โอเค
ก็มาอีก
เห็นเรายืนไปเลย
กว่าสิว่า
ยืนได้ป่ะครับพี่ เห็นเรายืนวางไอ้โต๊ะเรา
วางบนโต๊ะบ่
ครับ ยืนได้ป่ะครับ
ถือแค่ละ
หืม
ถือแค่
นะถือแท้แล้วว่า
ถือแค่งวด
เตรียมน้ำสะเทียนคือเขาเนาะอาจารย์เนาะ
เตรียมรับกระเทียมที่เรา
เดี๋ยวขออันนี้จักหน่อยเลยด้วยค่ะ
ขอแต้มสีก่อนบ่
ขอแยก ขอตัดให้ FC
บนนี่ให้วิ่งหามันบ่ครับอาจารย์
แม่นให้วิ่งหา
ส่วนล่างนี่ให้สอง เน้น
วิ่งหาก็ได้วิ่งหกก็ได้ภายในสามศูนย์
ครับ
เลขบน
สั้นไว้บ้าง
เอาวางไว้บนโต๊ะให้เราเลยเออ
สิเลี้ยวเห็นเรื่อง
บ่ล่ะ
เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ครับ
เห็นบ่
เห็นครับ เห็นเดี๋ยวยืดเอา
ครับนี่
เอา พิจารณาเอา
ครับ
แนวทางเด้อ FC เอ้ยบ่แม่นแนวม่วน
แนวหมอน
อะไรครับอาจารย์
<laughs> บ่แม่นแนวม่วน <laughs> แนวทางบ่แม่นแนวม่วน
แนวทาง
แนวหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดี
ครับ แนวทาง
บ่ถือกับเสาหัว
เต็มลำสะแคดครับ
แม่นเต็มลำกระเทศตัวเน้นคือ28เด้อเลขล่าง
อัดไปเลย
27 28สองหางเท่านี้นะอย่าไปซื้อหลาย
แนวทาง
บ่ถือกับเสาหัว
เต็มลำสะแคดครับ
แม่นเต็มลำกระเทศตัวเน้นคือ28เด้อเลขล่าง
อัดไปเลย
27 28สองหางเท่านี้นะอย่าไปซื้อหลาย อย่าไปซื้อหลายมันสิออกในนี่ล่ะ
เคาะตัวให้วิ่งให้นะครับอาจารย์ตัวใดนะวิ่งเลขตัวนี้บ่อ๋อ
วิ่งล่างกับวิ่งสองนี่
ครับ
ข้างละ ข้างบนนี่วิ่งห้า
ครับ
5 4 6
5 4 6
6 5 4ก็ได้
ครับ
นี่แหละสิให้ทาง FC เพิ่นถือคันออกมาตัวนี้ 546ให้เพิ่นไปว่าหันทางไอ้ มาเลเซียเพิ่นโทรมา ว่าหันให้เพิ่นไปเลขหมู่นี้ล่ะ ว่าหันกันออก972เพิ่นได้เป็นล้านเพิ่นว่า คุยกันบ่ต้องถือว่าเป็นแสนได้เป็นล้าน
หลักแสนบ่ต้องเว้ากันเลย
แม่นได้เป็นล้าน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม